สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการติดตั้งตัว Ubuntu Server นะครับบน GCP นะครับ แล้วก็ทำการลงตัว GUI นะครับ เป็น Ubuntu Desktop แล้วก็ทำการ remote เข้าไปในตัว Ubuntu Server ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำยังไงกันบ้าง ก็อันดับแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่ตัว หน้าตัวระบบของ Google Cloud นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการตั้งชื่อนะครับ เป็น ชื่อผมแล้วกัน เป็นธงชัยนะครับ แล้วก็ Ubuntu GUI โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ ตรงนี้เราก็ทำการตั้งค่านะครับ set zone หรืออะไรเงี้ยครับ ต่างๆ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ส่งผมเลือกA นะครับ พอดีผมทำการสร้างตัว VPC ไว้แล้ว โอเค แล้วก็ ต่อถัดลงมานะครับ ตัวนี้ครับ ตรง boot list นะครับ ทำการเปลี่ยนประเภทของตัว ระบบนะครับ มาเป็นตัว Ubuntu โอเคครับ ส่วนนอกนั้นผมก็จะเซตให้มันเป็น default เบื้องต้นไปก่อน ก็กด select ตัวนี้ครับ โอเค ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะทำการเลือกตัว VPC ของเราที่ทำการสร้างไว้ เดี๋ยวผมจะขอเลือกตัวที่ผมสร้างไว้นะครับ ก็เป็น VPC test my ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วคราวนี้เราก็ทำการกด create ไปเลยครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวทำการรอสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับ สถานะก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ทำการเชลเข้าไปนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้นะครับ เราก็เข้ามา ควบคุมตัว instance ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก่อนที่จะทำติดตั้งเราก็ทำการ เข้าโหมดตัว Super Admin ก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็เข้าโหมดแอดมินเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการอัปเดต ตัวระบบให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี อัปเดตแล้วก็อัปเกรดด้วยนะครับสองอย่าง โอเคครับ แล้วก็อัปเกรดนะครับ อันนี้เราก็ตอบตัว Y ไปนะครับ ยืนยัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนตัว Ubuntu Desktop นะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ apt get install ubuntu desktop ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลา ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำการเร่งสปีดตัววิดีโอนี้นะครับ ไปให้ถึงขั้นตอนถัดไปนะครับ ครับผมหลังจากที่ทำการ ติดตั้งตัว Desktop เรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็จะมาทำการโหลด ตัว Service นะครับ ที่จะทำให้สามารถเข้าไป remote ในตัว Linux Server ได้นะครับ ก็ เป็นเว็บนี้นะครับ ก็เข้ามาดูได้เลย ก็จะเป็นตัวเว็บนี้นะครับ nomachine นะครับ ก็อันดับแรกครับก็กดโหลดไปสำหรับใช้งานบน PC ของเรานะครับ บน Personal Computer ของเรา แล้วก็ส่วนสำหรับตัว Server นะครับ ก็กดเข้าที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกสำหรับตัว Linux นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตอนนี้นะครับทำการคลิกขวานะครับทำการคัดลอกที่อยู่ลิงก์นะครับ แล้วเราลองกดวางดูว่าเราได้ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ โหลดลงบนเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คนะครับ ตอนนี้เราไม่มีไฟล์เลยนะครับ ก็จะใช้ นี่ครับทำการโหลดไฟล์มาครับ เดี๋ยวใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ส่วนอันนี้ โอเค คราวนี้เราลองเช็คไฟล์ดูครับ โอเค เราได้ไฟล์ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้เราจะทำการติดตั้งนะครับ ก็ใช้คำสั่งนี้เลยครับ apt นะครับ แล้วก็ที่เราก๊อปตะกี้นะครับ กดวางไปได้เลยครับแต่อย่าลืมนะครับ ใส่ข้างหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าฮะ โอเค ตอนนี้กำลังทำการติดตั้งอยู่นะครับ โอเคครับ อันดับต่อไปนะครับ ตอนนี้เขาก็แจ้งมาแล้วว่าตัวนี้นะครับ จะใช้ตรงพอร์ต 4,000 นะครับ เราก็ต้องไปที่ตัว GCP ส่วน Firewall นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาเปิดพอร์ต 4,000 ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มกัน เราก็พิมพ์ nomachine ไปนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าเราใช้ไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราใช้ชื่อใหม่ก็ได้ครับ โอเค อันนี้ผมก็จะเลือกให้ทั้งหมดนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ต้องการระบุเป็นเครื่องๆก็ใช้เป็นตัวแท็กแล้วครับ แล้วก็ไปติดในตัว instance ตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็เลือกให้ใครก็ได้เข้ามานะครับ โอเค แล้วก็เปิดพอร์ต 4,000 นะครับ โอเคครับ create ตรงนี้ โอเค นี่ครับ หลังจากที่เราเปิดพอร์ต 4,000 เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเซตตัว password นะครับ สำหรับตัว root นะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วกัน เอาง่ายๆนะครับ โอเค ก็ทำการเซตเรียบร้อยนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะต้องไปแก้ไข config นะครับ ให้อนุญาตในการล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะใช้คำสั่งนี้ครับ โอเค แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ จะดูเห็นสังเกตนะครับ จะมีคำว่า password ตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นคำว่า yes อนุญาตนะครับ แล้วก็กด save ไปนะครับ โอเค แล้วก็ทำการ อันนี้เรียบร้อย ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะมา add user กัน ก็เดี๋ยวผมจะใช้คำว่า ผมจะเพิ่มเป็น user แล้วกันเนาะ แล้วก็ my 3ก็ได้ครับ โอเค อันนี้ก็ตั้ง password ไปนะครับ อันนี้ผมจะตั้งสัก 1236 ถึง 6 แล้วกัน โอเค อันนี้ก็อันนี้ไป default ไปนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ add user ครับ ให้เป็น admin โอเค ขั้นตอนนี้เราก็ add user เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ ทดลอง ใช้งานกันดูนะครับ ก็ทำอย่างที่ แจ้งไปเบื้องต้นนะครับ ก็สำหรับ PC หรือ Personal Computer ทั่วไปนะครับ ก็นี่ครับ เลือกกดดาวน์โหลดนะครับ ตาม ที่ตัวระบบของ คุณใช้งานนะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปใช้ ก็กดแล้วก็ติดตั้งนะครับ ก็โอเคครับแล้วเราจะเปิดโปรแกรม หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเพิ่ม add ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ อันนี้ก็จะเป็นตัว IP นะครับ IP ก็คือตรงนี้นะครับ ก็ทำการก๊อปไป ตรงนี้ครับ ก็กดวางแล้วก็พอร์ต 4000 กด add โอเคครับ เราก็ได้ตัวนี้มาก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อ ก็อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดนะครับ ก็กดโอเค ตอนนี้เราก็ ใส่ user ที่เรา add เข้าไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับ เข้าไป แล้วก็1ถึง6โอเคครับ กดโอเค อันนี้ก็ ให้เขาอนุญาตให้เขาตลอด กด yes ครับ โอเคครับ อันนี้เราก็เข้ามา remote เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว GUI ของ Ubuntu บน server นะครับ ของที่เรารันอยู่บน GCP นะครับ เดี๋ยวเรา ลองรัน command ดูนะครับ ว่ามันคือนี่นะ ก็อันนี้จะเป็นตัว user นะครับ แล้วก็ชื่อ ที่เราตั้งตอนเมื่อตอนแรกครับ ชื่อนี้นะครับ ตรงครับ อันนี้ก็ location ของเราก็ตรง ปกติตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของการติดตั้งตัว GUI บน Ubuntu Server บนระบบ GCP นะครับ ไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ